สวัสดีครับ ครับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้คำสั่งนะครับที่มีอยู่ในตัว Dark Basic Game Engine นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นกลุ่มคำสั่งที่ 20 นะครับ ftp command นะครับ FTP ก็คือกระบวนการที่เราจะสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์จากเครื่อง Client นะครับเข้าไปสู่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับครับเราลองมาดูคำสั่งแรกที่ Dark Basic เตรียมให้เราใช้งานนะครับก็คือ FTP connect นะครับ FTP connect นะครับก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการเชื่อมต่อทางด้าน FTP นะครับหรือว่า File Transfer Protocol นะครับ โดย parameter ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ URL string นะครับ URL string ก็คือที่อยู่ของตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ user string นะครับพร้อมทั้ง password string ก็จะเป็น user password ที่ใช้สำหรับการเชื่อมต่อ domain name server ตัวนั้นๆนะครับนี่ก็คือคำสั่ง ftp connect มี FTP connect ให้ใช้งานแล้วก็มี FTP disconnect นะครับสำหรับการยกเลิกการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ก็คือคำสั่ง ftp disconnect นะครับตามด้วย dial up disconnect flag นะครับหรือว่า ftp connect เฉยๆก็สามารถที่จะยกเลิกการเชื่อมต่อทางด้าน FTP ได้ทันที FTP terminate นะครับก็เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการยกเลิกการ ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่า terminate ออกมาจากระบบ FTP ทันที FTP set dir นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่นะครับใช้สำหรับการ เลือก directory ภายในเครื่อง client นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะให้มีการดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาสู่เครื่อง client นะครับจากเซิร์ฟเวอร์เราก็สามารถที่จะกำหนด directory ที่เราต้องการได้ทันทีจากคำสั่ง ftp set directory นะครับ ftp get file นะครับ ftp get file ก็จะเป็น โดยสามารถที่จะรับไฟล์นะครับจากคำสั่ง ftp get file แล้วก็ตามด้วยนะครับไฟล์ที่เราต้องการจะ ระบุชื่อให้รับเข้ามาประมวลผลนั่นเองนะครับ โดยเราสามารถประยุกต์เข้ากับเซิร์ฟเวอร์ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็รับไฟล์ที่เราต้องการมาประมวลผลนั่นเองนะครับโดยที่เราอาจจะมีการเขียน source code ไว้ในไฟล์นั้นๆนะครับรับเข้ามาปุ๊บก็จะสามารถประมวลผลไฟล์ตัวนั้นได้ทันที FTP put file นะครับจะเป็นการ copy ไฟล์ที่เราต้องการนะครับมาจากตัว FTP server นั่นเอง FTP delete file นะครับก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการลบไฟล์ที่ FTP ทำการอัปโหลดมานะครับเลือกลบไฟล์ได้ตามความต้องการ FTP process นะครับก็คือการ start เริ่มการทำงานระบบ FTP นั่นเอง มีทั้ง find first find next นะครับสำหรับการค้นหาในตัว FTP นะครับ มาที่จะรับค่าสถานะต่างๆนะครับเข้ามาเก็บในตัวแปรเพื่อที่จะ ทำการเรียกค่าจากตัวแปรออกมาแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมนะครับยกตัวอย่างเช่นสถานะของ FTP นะครับ ก็จะมีคำสั่ง ftp get FTP status นะครับเพื่อที่จะดูสถานะของ string โดยที่สามารถที่จะ get สถานะของการเชื่อมต่อของ FTP แล้วเก็บในรูปแบบของ integer นะครับเพื่อที่จะ ดูการประมวลผลของตัว FTP นะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อหรือว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ FTP get dir string นะครับ ก็จะเป็นการรับเอาสถานะของการเชื่อมต่อของ FTP นะครับ ว่าตอนนี้อยู่ใน current FTP directory ไหนนะครับ เก็บไว้ในรูปของตัวแปร แล้วก็ทำการที่จะสื่อสารกับผู้ใช้งานได้นะครับ process นะครับ get FTP failure นะครับ get FTP error นะครับ ตรวจสอบสถานะเมื่อเราทำการเชื่อมต่อ FTP แล้วแสดงผลให้อยู่ในรูปของตัวแปรเพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ใช้งานนั่นเอง รวมทั้งในส่วนของ get FTP file type นะครับ get FTP file name get FTP file size นะครับ เก็บสถานะการทำงานนะครับ ให้มันอยู่ในรูปของตัวแปร แล้วก็แสดงผลสื่อสารให้กับผู้ใช้งานได้นะครับ นี่ก็คือคำสั่ง FTP นะครับ ที่ Dark Basic เตรียมให้เราใช้งานในการพัฒนานะครับ